โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น รับการประเมินคุณภาพการศึกษาภายใน จากการจัดการศึกษาของโรงเรียนกีฬา ปีการศึกษา 2564 โดยได้รับเกียรติจากคณะกรรมการประเมินคุณภาพการศึกษาภายในจากการจัดการศึกษาของโรงเรียนกีฬาสังกัดมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ จำนวน 5 ท่านดังนี้ 1. ดร.สุภกิจ จันตรี ประธานกรรมการประเมิน 2. นายชัยนาท จันกัน กรรมการประเมิน 3. ดร.รวิวรรณ จันทร กรรมการประเมิน 4. นางสาวศศิธร ลีทอง กรรมการประเมิน 5. นางอมรรัตน์ รัตนโกเศศ กรรมการและเลขานุการประเมิน โดยดร.สมเจต รอดนารายณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น กล่าวต้อนรับคณะกรรมการประเมินคุณภาพการศึกษาภายในโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น ปีการศึกษา 2564 และรับชมการแสดงของนักเรียนวงโปงลาง กีฬาขอนแก่น ออนซอนศิลป์ คณะกรรมการประเมินได้สรุปภาพรวมผลการประเมินใน 4 มาตรฐาน 24 ประเด็นพิจารณา คณะกรรมการผู้ประเมินให้โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นอยู่ในระดับคุณภาพดีเลิศ ซึ่งมีจุดเด่น ระดับคุณภาพดีเยี่ยมและดีเลิศดังนี้ 1. ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ 2. ผู้เรียนมีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม 3. ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์และค่านิยมตามที่โรงเรียนกำหนด 4. โรงเรียนมีระบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่สนับสนุนการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้